สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมกันก่อนเลย ก่อนเกมที่ทีมของเราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในคืนวันนี้ ลิเวอร์พูลเพิ่งกำศึกหนักมาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราบุกไปปราชัยต่อเรอัลมาดริด สามประตูต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับแอสตันวิลล่าคล็อปก็ได้เผยข่าวดีออกมาว่าอย่างน้อยที่สุดทีมของเราก็จะไม่มีนักเตะคนใดได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมไปจากเกมเมื่อกลางสัปดาห์ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะไม่สามารถลงสนามได้บ้าง คล็อปกล่าว เราลงเล่นเมื่อวันอังคาร จากนั้นก็บินกลับมาในวันพุธและเพิ่งได้ลงฝึกซ้อมในวันพฤหัสบดี ดังนั้นนักเตะบางคนยังรู้สึกถึงอาการจากเกมนั้นอยู่ มันไม่มีนักเตะคนใดได้รับบาดเจ็บมาจากเกมนั้น แต่เราต้องมาดูกันว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างในการประกอบการตัดสินใจสำหรับเกมคืนวันนี้ มันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม แต่เราจะเปลี่ยนแปลงทีมหรือไม่นั้น คุณจะได้เห็นกัน สำหรับนักเตะที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมอย่างแน่นอน ก็คือดีวอกโอริกีที่ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อ และพลาดการลงสนามช่วยทีมตลอด สาม เกมหลังสุด เช่นเดียวกันกับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บยาวอยู่ก่อนหน้าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิลฟานไดโจโกเมส และฟาบินโย ทางฝั่งแอสตันวิลล่าเองก็มีปัญหาน่าหนักใจเช่นกัน เมื่อพวกเขาจะไม่มีแจ็คกรีลิชกัปตันทีมคนเก่งเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บหน้าแข้ง ซึ่งจะถือเป็นข่าวดีสำหรับทีมของเรา เมื่อถูกสอบถามว่ากรีลิชจะลงเล่นเจอกับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ ดีนสมิธกุนซือของแอสตันวิลล่าก็ตอบว่า ไม่นะ เขาจะลงเล่นไม่ได้ ผมและแจ็คมองโลกในแง่ดีว่าเขาจะกลับมาได้เร็วกว่านี้ แต่ดูเหมือนว่าอาการของเขานั้นจะทรุดลง ซึ่งบางทีเขาอาจจะต้องพักอีกราวสองสัปดาห์ด้วยกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บกันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเปิดใจของเวอร์กิลฟานไดค์กันบ้าง เขาไม่ได้ลงสนามเลยตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว หลังได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด จากการเข้าปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์ค แม้การผ่าตัดจะเป็นไปด้วยดี แต่เจ้าตัวก็ต้องพักฟื้นยาว และมีโอกาสที่เราจะไม่ได้เห็นเขากลับมาลงสนามได้ทันในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โดยกรอบเวลาที่เป็นไปได้ก็คือการกลับมาในช่วงปรีซีซั่นก่อนเริ่มต้นฤดูกาลหน้า ทั้งนี้ฟานไดค์ก็ยืนยันว่าเขาจะไม่เร่งกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาเร็วจนเกินไปและให้คำมั่นสัญญาว่าจะพยายามกลับมาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดเหมือนอย่างเคยเมื่อเขาสามารถกลับมาลงเล่นได้อีกครั้ง ในช่วงเวลาที่ผมได้รับบาดเจ็บครั้งนี้มันทำให้คุณได้ครุ่นคิดถึงเรื่องราวอะไรมากมายเลยนะและมันก็ทำให้คุณได้เห็นถึงคุณค่าของสิ่งที่คุณทำมามากยิ่งขึ้นไปอีกฟานไดค์กล่าว เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการจะผ่านมันไปให้ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวผมก็คือต้องอยู่กับความเป็นจริงกับตัวเองและพยายามทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ ดังนั้นหากมันถึงเวลาที่ผมจะต้องกลับมาและลงเล่นอีกครั้งแล้วล่ะก็ผมจะสนุกกับทุกช่วงเวลาที่ตัวเองมีและพยายามเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ ผมจะไม่มองข้ามคุณค่าของการได้กลับมาลงเล่นอีกครั้งผมก็แค่จะเดินหน้าทำงานสนุกกับมันมีรอยยิ้มบนใบหน้าและพยายามรักษาสภาพความฟิตของตัวเองเพื่อให้ได้ลงเล่นต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์เกี่ยวกับแนวรุกคนสำคัญของเราอย่างซาดิโอ มาเน่กันบ้าง มาเน่ฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายโดยแม้จะยิงได้ สิบสอง ประตูจาก สามสิบเก้า เกมในฤดูกาลนี้แต่ใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเจ้าตัวก็ส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้แค่ สาม ลูกเท่านั้นและใน แปด เกมหลังสุดก็มีถึง เจ็ด นัดที่เขายิงประตูไม่ได้ ทั้งนี้คล็อปป์ก็ได้ยืนยันว่ามาเน่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายแต่ประเด็นสำคัญของเขาณเวลานี้อยู่ที่เรื่องของสภาพจิตใจยามที่อยู่หน้าปากประตูซึ่งขาดความมั่นใจทำให้เขาคิดมากจนเกินไป เราทุกคนรู้ว่าซาดิโอมาเน่นั้นเก่งแค่ไหนเขาเป็นสุดยอดนักเตะและทำอะไรให้เรามาแล้วมากมายเห็นได้ชัดว่าสถิติการทำประตูของเขาในตอนนี้ไม่สู้ดีนักและเราเองก็รู้ถึงเรื่องนั้นเหมือนกัน คล็อปป์กล่าวโปรแกรมการแข่งขันในช่วงสามปีที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับนักเตะทั่วโลกสำหรับมาเน่เองก็เช่นเดียวกันนั่นคือความเป็นจริงแต่ผมไม่คิดว่านั่นจะเป็นเหตุผลหลักที่กระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขานะ ซาดิโอไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายมันไม่ใช่เรื่องนั้นมันชัดเจนว่าเราทุกคนต่างก็ต้องการช่วงพักเบรกแต่นั่นไม่ได้เป็นพื้นฐานของปัญหาที่แท้จริง มันก็เป็นแค่เรื่องของสถานการณ์หากคุณยิงประตูไม่ได้มาสักพักหนึ่งคนที่เป็นผู้เล่นเกมรุกก็จะเริ่มคิดและบางครั้งการคิดเหล่านั้นอาจจะมากเกินไป ทว่ามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเริ่มกลับมาคิดได้อย่างถูกต้องอีกครั้งและทุกอย่างจะกลับมาโอเคดีเราก็แค่ต้องทำให้มั่นใจว่าช่วงเวลาเหล่านั้นจะอยู่ห่างออกไปไม่ไกล สำหรับนักเตะที่มีแนวความคิดแบบมาเน่นั้น เขาต้องการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แต่นี่คือสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ ซึ่งกองหน้าทุกคนในโลกนี้จะรู้ถึงสถานการณ์นั้นดี ผมไม่ได้เป็นกังวล แต่ผมก็เห็นเช่นกันว่าเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด เรื่องนั้นชัดเจนเลย เรากำลังจัดการกับมัน และนั่นก็คือคำตอบเดียวที่ผมสามารถให้กับพวกคุณได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ จอร์จินิโอ ไวนัลดุม ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับสโมสร และการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ก็ไม่มีความคืบหน้า โรนัลด์ คูมัน นายใหญ่ของบาร์เซโลนาซึ่งเคยร่วมงานกับไวนัลดุมมาแล้ว สมัยที่คุมทีมชาติฮอลแลนด์ ก็ต้องการได้ตัวนักเตะกลับไปร่วมงานกันอีกครั้งที่คัมป์นู เช่นเดียวกับเมมฟิสเดปายที่กำลังจะหมดสัญญากับทางโอลิมปิกลียง ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบ สื่อในแคว้นคาตาลันเองก็ระบุว่าบรรดานักเตะในห้องแต่งตัวของบาร์เซโลนาไม่อยากได้ตัวไวนัลดุมและเดปายมาร่วมทีม และได้เรียกร้องไปยังบอร์ดบริหารของสโมสรให้เดินหน้าดึงตัวเนย์มาร์กลับมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงแทน อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลเองก็เตรียมการเผื่อในกรณีที่ต้องเสียดาวเตะวัย สามสิบ ปีเอาไว้แล้ว และหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขาก็คือโรดริโก้ เดอ พอล มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของทางอูดิเนเซ่ ล่าสุดความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเขาก็มีมากขึ้น เมื่อนักข่าวได้เข้าไปสอบถามจานฟังโก ซิเนโล กุนซือของทางอูดิเนเซ่ถึงความเป็นไปได้ของเดอพอลที่จะย้ายทีมในอนาคต ซึ่งเขาก็เปรยว่านักเตะอาจจะย้ายไปเล่นในต่างแดน ผมรู้ถึงคุณภาพของเขา ผมได้ฝึกสอนเขามาเป็นเวลาสองปี เขาเป็นนักเตะที่มีระดับฝีเท้าที่สูงมากเลยนะ ร่างกายก็แข็งแกร่ง และเขาก็พัฒนาบุคลิกในส่วนที่ขาดหายไป จากตอนที่เขาย้ายทีมเข้ามา ซิเนโรกล่าว ผมไม่คิดว่าเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับทีมอื่นในประเทศอิตาลีหรอกนะ ผมคิดว่าในอิตาลีแล้วมันไม่มีสโมสรใดที่จะจ่ายค่าตัวของเขาได้ตามที่เราได้ตั้งเอาไว้ อูดิเนเซ่จะไม่ยอมลดค่าตัวที่ได้ตั้งเอาไว้สำหรับตัวเขาลงมา ซึ่งนั่นจะเริ่มต้นที่ สี่สิบ ล้านยูโร หรือราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ และบางทีมันอาจจะต้องใช้เงินมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามเจอกับแอสตันวิลล่าสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์ในคืนวันนี้ เยอร์เก้น คล็อปป์น่าจะยังคงยึดระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิม ผู้รักษาประตูยังคงเป็นอาริสันเบเกอร์ในด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ ตำแหน่งคู่ปากหลังตัวกลางไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเมื่อนาธาเนียลฟิลลิปและโอซานคาบักจะยังคงได้จับคู่กันเหมือนเดิมตลอดช่วงหลายเกมหลัง แบ็คขวาก็ยังคงเป็นหน้าที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนแบ็คซ้ายก็มีแอนดรูโรเบอร์สันประจำการเรียกได้ว่าเป็นแผง back four ที่ดีที่สุดเท่าที่ทีมของเรามีอยู่ณเวลานี้ แผงมิดฟิลด์ยังคงมีฟาบินโยเป็นตัวปัดกวาดและช่วยสกรีนก่อนบอลจะไปถึงแนวรับ โดยที่เตียโกอาคันทาราจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ทำเกมร่วมกับจอร์จินิโอ ไวจ์นัลดุม ส่วนสามประสานแดนหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เมื่อซาดิโอ มาเน่ที่กำลังขาดความมั่นใจในช่วงหลัง อาจจะออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองไปก่อน โดยที่จะขยับเอาทางเดียโก้โชตาไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายแทน ส่วนเกมรุกด้านขวายังคงเป็นหน้าที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตามเดิม และให้โรเบโต ฟิร์เมโนลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตรงกลาง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย เราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ